ชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนสิงหาคมนี้ ในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนสิงหาคมนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีความสามารถในการที่จะทำงานให้สำเร็จได้ด้วยตนเองได้อย่างไม่ยากเย็น แถมทำอะไรก็แล้วแต่คุณก็จะสามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้น และงานนั้นก็จะสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี การทำงานของคุณนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้คำปรึกษาและคอยเฝ้ามองคุณถึงความสามารถที่ดีของคุณก็จะให้คุณแก่คุณนั้นมากพอสมควรเลยทีเดียวในช่วงนี้ แต่อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้เอาไว้นิดหนึ่งว่าคุณค่อนข้างที่จะแบกรับภาระหรือค่อนข้างที่จะเป็นห่วงในเรื่องของหน้าที่การงานมากเกินไป อาจจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะเครียดหรือมีความคาดหวังเกี่ยวเรื่องของการงานค่อนข้างสูง หากคุณมีความเครียดหรือมีความตั้งใจมากเกินไปก็อาจจะผลเสียกับร่างกายของคุณเองก็อาจเป็นไปได้ก็อยากให้คุณผ่อนคลายนิดนึง เพราะจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีความสามารถ ใจเย็นและค่อยๆทำไป คุณจะแก้ไขปัญหาหรือหาหนทางในการที่จะฝ่าฟันอุปสรรค และทำให้งานของคุณนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างไม่ยากเย็นเลยทีเดียว คุณมีความเป็นผู้นำที่ดี ดังนั้นคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของบุตรบริวารที่มาช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของการงานของคุณก็อาจเป็นไปได้ ค่อยๆสอน ค่อยๆให้คำปรึกษา เชื่อได้ว่าเขาจะสามารถที่จะสนับสนุนในเรื่องการงานของคุณได้เป็นอย่างดี และคุณก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานในช่วงเดือนสิงหาคมนี้อย่างแน่นอน ทางด้านการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนสิงหาคมนี้ ต้องอยากจะบอกว่าคุณค่อนข้างที่จะมีโชคฟุกๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินดีเลยทีเดียว คุณจะมีการเงินเข้ามาทำให้คุณนั้นค่อนข้างจะอิ่มเอมไปกับความสุขหรือเม็ดเงินที่เข้ามาหาคุณอย่างเป็นที่พึงพออกพอใจ สำหรับบางคนที่กำลังรอการเงินที่ลงมือลงแรงหรือทำงานหรือลงทุนอะไรไปแล้ว ช่วงนี้ก็จะมีโอกาสได้รับผลตอบแทน อย่างที่คุณตั้งอกตั้งใจ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนในเดือนสิงหาคมนี้ แต่ทั้งนี้ก็ยังอยากจะบอกและเตือนชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้ไว้นิดนึงว่า การเงินของคุณช่วงนี้ต้องระมัดระวังอย่าให้ใครหยิบยืมเพราะมีโอกาสที่จะโดนโกงโดนหักหลังได้ แม้กระทั่งใครที่มีการวางแผนทางด้านการเงิน และการเงินนั้นไปอยู่ในการควบคุมของคนอื่นหรือหุ้นส่วน ก็อาจจะมีการบิดพลิ้ว หรือมีการเล่นตุกติกก็อาจเป็นไปได้ ก็อยากให้คุณระมัดระวังเอาไว้สักนิดหนึ่ง ก็จะทำให้การเงินของคุณของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้ราบรื่นได้ไปได้อย่างไม่มีปัญหา และจะมีโชคอย่างฟุกๆ อย่างที่คุณนั้นพึงพออกพอใจมากเลยทีเดียว ทางด้านความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้ สำหรับคนโสด สำหรับคนโสดของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนสิงหาคมนี้ ต้องบอกว่าคุณจะมีคนเข้ามาทำให้คุณนั้นมีความสุข แต่ว่าคนที่เข้ามานั้นค่อนข้างที่จะ มีความหลบๆซ่อนๆมีลับลมคมในทำให้คุณนั้นอาจจะไม่ค่อยมีความไว้วางใจหรือสนิทใจที่จะคบหามากสักเท่าไหร่นัก แม้ว่าเขาจะเข้ากับคุณได้ดีหรือเขาจะสร้างความสุขให้กับคุณได้แต่ก็อยากจะให้คุณระมัดระวังเกี่ยวกับเบื้องหลังเบื้องหน้าที่คนเข้ามาหาคุณบ้างสักเล็กน้อยเพราะไม่แน่ใจว่าเขาเข้ามาหาคุณในลักษณะไหนก็อาจจะเป็นไปได้ว่าที่เขาอาจจะมีลับลมคมในที่คุณอาจจะยังไม่รู้ก็อาจเป็นไปได้ทั้งนี้รวมถึงอุปนิสัยใจคอคนที่เข้ามาหาคุณนั้นอาจจะค่อนข้างเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใช้อารมณ์หรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองมากเป็นพิเศษก็ขอให้คุณใช้เวลาในการพินิจพิจารณาคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้สักเล็กน้อยสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้คุณจะมีความสุขสนุกสนานไปกับคนของคุณและคนในครอบครัวของคุณเป็นอย่างมากคุณจะมีความรู้สึกว่าคุณมีความอุดมสมบูรณ์อิ่มเอมไปกับความรักความอบอวลในเรื่องของความรักระหว่างคุณและคนในครอบครัวของคุณได้เป็นอย่างดีเพียงแค่ว่าในขณะที่อยู่ด้วยกันช่วงนี้อารมณ์ของคุณอาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงบ้างหรือเอาแต่ใจตัวเองบ้างก็อยากที่จะให้คุณนั้นลดความเอาแต่ใจของตัวเองหรือคอยระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ของตัวเองในช่วงนี้ให้เป็นอย่างดีไม่อย่างนั้นแล้วจะมีโอกาสที่จะมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งก็อาจเป็นไปได้ช่วงนี้อยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพเอาไว้บ้างอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือคู่ครองของคุณ อาจจะทำให้คุณจะต้องล้มหมอนนอนเสื่อหรืออาจจะทำให้คุณนั้นจะต้องมีความเครียดเกี่ยวเรื่องของทางด้านสุขภาพก็อาจเป็นไปได้โดยเฉพาะในเรื่องของช่องท้องความคิดสมองช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเกี่ยวกับเรื่องเรื่องของสุขภาพของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนสิงหาคมนี้